คิดถึงคุณจังอย่างที่เราบอกนะคะว่าเราจะได้พบกับฝาแฝดคู่ที่เรียกว่าโอ้โห ฮิตฮอตมากๆเลยแต่ห่างหายไป ห้า ปีเต็มๆ ดูสิคะว่าหน้าเขายังอ้อเหมือนเดิมเลยค่ะสองหนุ่มจากบางแก้วบาสบอล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาสบอล
ครับ
ถูกต้องครับ
ไม่เปลี่ยน
ครับคือแก่แต่เด็กนะครับ
จริงๆ
อันนี้เป็นทริคนะครับทุกๆคนครับ
<laughs> จริงเหรอ
ถ้าเราหน้าแก่แต่เด็กพอเราโตก็จะหน้าเหมือนเดิมครับ
เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไม่แต่หน้าเด็กเหมือนเดิมหน้าเด็กเหมือนเดิม
เอาไปใช้ได้ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันว่าห่างหายไปไปทำอะไรบ้างแต่ตอนนี้เป็นธรรมดาของรายการเราเปิดความทรงจำในวัยเด็กนะคะ
ครับ
ครับผม
เด็กๆเนี่ยเวลาเขาบอกเป็นฝาแฝดเขามักจะถามกันนะเขาห่างกันกี่นาทีอะ
ครับ
ห่างกันกี่นาที
เป็นคำถามยอดฮิตก็คือว่า
ใช่
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเกิดก่อนเกิดหลัง
คนนี้พี่แน่นอนเดี๋ยวกันนะ
คือ ตอนเกิดเนี่ยผมยังมีความความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าหมออาจจะแปะผิดก็ได้
หมออาจจะเลยนะ
อาจจะแปะเบอร์ผิดก็ได้บา
อ๋
ใช่ใช่ผมมีความเชื่อ
สหรือบอล
อ
ว่าจริงๆอ่ะ
แล้วแล้วตอนตอนที่คลอดออกมาเนี่ยผมจำไม่อะไรไม่ได้เลย
จำได้ไหมเราต้องถามแม่อะไรอย่างนั้นอ่ะ
จริงๆบาสเป็นพี่ครับเป็นพี่อย่างเป็นทางการคือเป็นเป็นบาสเป็นพี่ครับ
คือออกก่อนไงเป็นพี่
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
แต่เรามีความเชื่อว่าตอนที่หมอหมออุ้มเราเนี่ยอาจจะแบบ
สลับตัวกันเหรอ
เฮ้ย คนไหนวะอะไรเงี้ย
เมื่อกี้อุ้มคนไหนอะไรเงี้ยครับ
แล้วห่างกันกี่นาทีห่างกัน
ก็เลยเรียกพี่กันทั้งคู่ครับสิบสามนาทีครับ
ห่างสิบสามนาทีไม่น่าจะจำผิดนะมีเวลาต้องสิบสามนาที
สามนาที
เพื่อเป็นข้ออ้างฮะ
แต่ห่างเยอะอ่ะพี่ยังห่างแค่สองลูกพี่พี่พี่มีลูกแฝดเหมือนกัน
ครับหมอตัดครับ
ครับ
ห่างแค่สองนาทีเอง
ผมผมสิบสามนาทีครับ
โอ้สิบสามนาทีนี่เยอะนะโทษสงต้องสงสารแม่โอ้โห
คือผมออกมาดูโลกก่อนแล้วบอกบอกว่าบอลถ้าไม่ work ก็ไม่ต้องออกมาอะไรเงี้ย
โอ้เจ้าห่างกันสิบสามนาที
สิบสามนาทีครับผม
ก็คือไปไหนมาไหนจะติดกันตลอดมาบาสบอลบาสบอลคือคนจะเรียกแบบ
ส่วน ส่วนใหญ่
ใช่ครับ
บาสบอลตลอด
จะเป็นยังไงครับ
ครับ
นะคะเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากที่สุดในครอบครัวป่ะ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณนะครับ
เหรอคะแล้วมีพี่น้องจริงๆทั้งหมดกี่คนนะ
จริงมีพี่น้องจริงเจ็ดคนครับ
เจ็ดคนเลยแต่ว่าสนิทกันมากที่สุดคือสองคน
ครับแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ
ใช่ครับสนิทกัน
อยู่ด้วยกันจริงก็ห้าคนครับ
อ๋อ
อีกสองคนนั้นเขาเกิดมาแล้วเขาก็ไปอยู่ที่อื่นครับ ครับ
อย่างนั้น
เอ้ยต้องถามความจริงจริงๆคือว่า
เท้าความอีก
คุณ
ต้องเท้าความนะ
คุณแม่ผมเนี่ยมีลูก
อุตส่าห์ไม่ถาม อุตส่าห์ไม่ถามเลยเท้าความ
ต้องเล่าไหมฮะ
คือคือ
เออไม่ต้องเล่าก็ได้
ท่านผู้ชมครับอย่าอย่าคิดมากครับพวกผมเป็นคนอารมณ์ดีคือบ้านผมเยอะมากต้องเรียกเป็นข้อครับ
เออ อ๋อ
โอเคเอาต่อต่อพี่บอยต่อต่อ
ก็เขาบอกไม่ต้องท้าความแล้ว
เอาละโอเคเลยอ่ะ
โอเคเป็นว่ามีแล้วกัน
โอเค
เอออ่า
มีว่าเจ็ดคน
เยอะเยอะเยอะครับเยอะครับ
อ่าอ่า อาจารย์ที่บ้านเลี้ยงแบบไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าเลี้ยงเป็น
ที่บ้านผมอ่ะ
ดูแลแบบไหนแบบอุปฝาแฝดแบบต้องทำอะไรเหมือน
พี่พี่เปิ้ล เนี่ยเห็นเห็นบ้านบอลเนี่ยพี่เปิ้ลว่าที่บ้านเข้มงวดไหมฮะ
เป็นเด็กเก็บกดใช่ไหมครับดูจาก
เข้มงวดเก็บกดไม่เก็บกด
จริงๆที่บ้านก็เลี้ยงแบบสบายๆครับ
สบายสบายครับ
เออ
อยากทำอะไรก็ให้ทำเลยครับ
ชิวๆ
เออไม่ไม่มีข้อจำกัดเลยเหรอว่า
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีกฎเกณฑ์กติกามีไหมบางบ้านอย่างเช่นว่าเออไปไหนเกินเท่านี้ไม่ได้อะไรนี่นี่
มีมีเพราะพูดถึงว่าเวลามีจริงๆเนี่ยบ้านบ้านตอนเด็กๆนี่อาจจะแบบถูกยัดให้เรียนเยอะฮะ
ครับ
ถูกย้ายเรียน
เจ็ดวันเนี่ยจะต้องเรียนหกวัน
หกวันครับ
เออ
คือปกติก็คือเรียนห้าวันใช่ไหมฮะแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์
ฮะเหรอ
ส่วนวันที่วันวันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่ให้เราแบบสามารถไปเที่ยวเล่นได้ไม่เกินสี่โมงเย็นแต่ก่อนจะไปเนี่ยต้องทำการบ้านพิเศษที่แม่และพ่อเป็นคนตั้งให้ทำ
ใช่ครับใช่
อืม
เสร็จกี่โมงสมมติทำเสร็จบ่ายสองก็เลยสองชั่วโมง
อืม
มันทำให้ว่าเพื่อนๆผมไม่ค่อยคบผมเพราะว่าถ้าจะพาบาสบอลไปเล่นด้วยมึงต้องทำงานการบ้านด้วยอะไรเงี้ย
ผมทำกันบ้านก่อนครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันเต้องให้แม่ตรวจการบ้านก่อน
ค่ะ อ่าแล้วอย่างนี้เคยแบบว่าเคยแหวกหรือแหกคอกหรือแบบ
อ๋อประจำครับ
ประจานแล้วทำอะไรบ้างที่พ่อแม่คิดว่าโอ้โห ทำไมแสบขนาดนี้แสบแสบอะแสบสันแสบสันอืม
จริงๆแหกคอกอะ จริงแสบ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 น่าจะเริ่มมาตอนน่าจะประมาณสักปหกมหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ
อืมทำอะไรฮะทำอะไร
ช่วงช่วง แสบโอ้โหเล่าเล่าได้ไหมอะ
ได้เล่าเหอะ
เอาอะไรดีอะ
ไม่มีอะไรเสียหรอก
ขอนึกก่อน ขอนึกก่อนนะมันเยอะครับ
คุณบอล มาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเสียหรอก
ไม่ได้กลัวเสียเลยแต่กำลังนึกว่ามันเรื่องมันเยอะแบบมันมีเป็นร้อยเรื่องอะจะ
อ๋อ
เอาเอาเรื่องหนึ่งที่คิดว่าโอ้โหพอโตขึ้นมาแล้วเราทำอย่างนั้นไปได้ยังไง
เอาเรื่องไหนดี เล่าได้ใช่ไหมฮะจริงๆคุณพ่อผมเป็นตำรวจ
ได้ อืม
แล้ว มันมีอ่าอะไรวะมอเตอร์ไซค์
คือเอาง่ายครับคือที่ที่โรงพักเนี่ยเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ที่พวกตำรวจเขาจับจับมาเนี่ยเราก็เออมอเตอร์ไซค์ด้วยความที่เราเป็นเด็กเยอะแยะหมดแล้วก็มาขี่เล่น
สวยดีเว้ย
อืม
ขี่เล่น
ขี่วันละคันนะฮะ
เหรอ
แสบไหมอะไม่รู้แสบไหม
เยอะดี คือ
เออเอาของเขาไปขี่เลยขี่
ที่ พอมาโตพอโตสักพักหนึ่งเริ่มรู้ที่ขี่นะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ย
คุกทั้งนั้นเลยนะนะ
เนอะ
ทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เออ
เอาอะไรครับ
ตอนประมาณมหนึ่งครับตอนนั้นแบบเริ่มซนๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าก็คือเห็นมันเยอะดีก็เอาไปขี่
แต่มาขี่เล่นทุกวันเลยครับ
เยอะเยอะเยอะ
อืม
ขี่ได้มาสักเดือนหนึ่งครับ
แล้วพ่อก็ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ครับ
แต่แม่รู้แม่รู้แม่แม่เริ่มรู้แบบไท้ายๆแล้วอะไรเงี้ยก็บอกแก
มารู้ ครับ
อืม
ขี่ไม่ได้นะอะไรเนี่ยเป็นรถของกลางเอาเหรอ
อืมอืม
ประมาณนั้นครับ
อืมอะแล้วที่ที่ดีๆงามๆที่เป็นที่ประทับใจ
โอ้เยอะเยอะ
ถ้าดีเยอะเยอะมากครับ
เยอะเยอะมากครับเยอะมาก
จ้ะโอ้โห
เยอะมากจนนึกไม่ออกว่าเคยทำล่าสุดเมื่อไหร่
เออ อะอะไรบ้างที่เป็นเด็กเด็กน่ารักอู้แฝดคู่นี้น่ารัก
ตอนเด็กอะครับ
เออ
อืมขอนึกก่อนนะครับมันเป็นเรื่องที่คิด
เห็นไหมเห็นไหมนึกไม่ออกเลย
ไม่ใช่คือเรื่องมันเยอะ
ที่ผมบอกครับมันเยอะมากจนนึกไม่ออกว่ามัน
อุ้ยทำไมต้องนึกออกสิถ้าเกิดเรื่องดี
เชื่อไหมฮะจริงๆอะบาสบอลเนี่ยตอนเด็กๆนี่เรียนทั้งเรียนรำเรียนโขนเรียนวาดรูปว่ายน้ำ
ใช่ครับ ทุกอย่างครับ
นี่ที่พูดนี่คือเรื่องจริงทั้งหมดนะ
นี่เรื่องจริงครับ
ๆอืม
แล้วพอตอนโตมาคิดว่าอืม
เออสะสมมาเยอะแล้วขอคืนบ้าง
ไปทำเนาะ คือสุภาษิตเขาบอกว่าให้เรามีการกตัญญูฮะรู้คุณคนไว้
ไม่ใช่เขาไม่ได้ให้คืนความหมายคือเขาไม่ได้ให้คืน
อ๋อไม่ได้คืนวิชาไปใช่ไหมอ๋ออันนั้นเรียกลืมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็เรียกว่าลืม
อ่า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 
โอเคครับ
แล้วแล้วแล้ว
เรื่องดีใช่ไหมฮะ
เรื่องดีเรื่องดี
เรื่องดีก็คือ
ก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจนะครับก็เรื่องดีครับ
คือตอนตอนเป็นเด็ก
เรื่องเรียนเรียนเก่งไหม
เรื่องเรียนก็ค่อนข้างเก่งๆครับ
ก็ หน้าที่สองที่สามส่วนใหญ่ครับเรียนหนังสือจะ
อืม
คือที่บ้านจะมีกติกาว่าถ้าสมมติว่าสอบได้ไม่เกินหนึ่งในสามจะได้สิ่งที่อยากได้หนึ่งอย่าง
จะได้
อืมแล้วอยากได้อะไรมักจะ
ครับ
ตอนนั้นก็เป็นเด็กก็
บอกว่า
เด็กๆก็เกม
ต้องอยากได้เกมเลยครับ
อ่
อะไรเงี้ย
ก็เลยมีเกมเต็มบ้านกลายเป็นของสะสมจริงๆไม่ชอบเล่นเกมนะฮะแต่มีเกมทุกรุ่นทุกเครื่องเลยครับ
า อืม แล้วแล้วฝาแฝดเขาปกติเขาไม่ค่อยอยู่ห้องเดียวกันนะใช่ไหม
เขานี่นอนด้วยกันนะครับ
อยู่ห้องเดียวกันเลยเหรอ
ห้องหมายถึงห้องนอนหรือห้องเรียนครับ
ไม่ห้องเรียนสิ
อ๋อไม่
ห้องเรียนมันก็มีมีทั้งอยู่แล้วไม่อยู่ครับ
สนุกดีครับเวลาไปแกล้งครูก็ครูจำไม่ได้
สลับกันสอบยังเคยเลย
อืม
สอบกันสอบบ้างไปเรียนแทนบ้างเพื่อนก็งงๆทักไม่รู้เรื่องละอะไรครับ
เหรอเอาเพื่อนทักผิดไหม
พีทครับประจำครับ
ก็มีครับต้องคนสนิทสนิทถึงจะไม่รู้
เออแต่เขาก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยนะแต่คนนี้ทรงผมเขาคนละทรงอะเราก็เลยจำได้ว่าใคร
ผมผม
ผมเบื่อแล้วครับว่าหน้าเหมือนกันเลยต้องหาอะไรที่มันแตกต่าง
เป็นใคร อ่าทะเลาะไหมทะเลาะกันไหม
คือ
ทะเลาะกันล่าสุดนี่น่าจะสักเป็นสิบปีแล้วฮะบ้านผม
มันน้อยมากครับ
อืม
ไม่ค่อยทะเลาะกันนะครับ
แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดทะเลาะหรือ
ตอนนั้นที่ทะเลาะก็ทะเลาะเรื่องการเมืองมากที่เราคุยตอนนั้น
เฮ้ยเด็กสิบขวบไม่เรียกคุยการเมือง
<laughs>
ทะเลาะเรื่องกันคงเป็นเรื่องแบบเด็กๆอะไรเงี้ยครับครับเรื่อง
เด็กๆเด็กๆเป็นเรื่องเด็ก
เด็กๆครับ
ลูกแก้วปะ
ไม่ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะ
ๆดีดลูกแก้ว เออ
ไม่แน่ไม่แน่ใจครับ
เออ
ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องครับเด็ก
เรื่องไม่เป็นเรื่องส่วนใหญ่เด็กๆนะเรื่องไม่เป็นเรื่องคราวนี้เรื่องของเอ่อดนตรีดนตรีเข้ามามีส่วนในชีวิตเราตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยมะ
ครับ จริงๆอะคุณพ่อผมอะเขาเล่นดนตรี
อืมเขาเล่นอะไรคะ
ตลอดตั้งแต่เด็กครับ จริงพ่อผมเล่นได้ทุกอย่างครับ
ๆเล่นทุกอย่างครับเพราะผมเป็นพ่อคุณพ่อเป็นตำรวจแล้วคุณพ่อก็เป็นประธานเงินร้อย
อืม อ๋อ
ประธานดนตรีอะไรเงี้ย
แล้วก็จะเขียนโน้ตเขียนอะไรให้นักนักนักดนตรี
อ๋อเป็นเป็นนักดนตรีประจำวงด้วยป่ะ
ใช่ครับ
เป็นหัวหน้าวงอะไรมั้งครับ
เป็นเป็นหัวหน้าวงเป็นประธานของของชมรม
หัวหน้าวงด้วยอ๋อ
ก็เกิดมาก็เห็นพ่อเล่นสารพัดชนิดนะฮะแต่ไม่
ดนตรีครับ สารพัดชนิดครับ
อืม
รู้สึก ไม่รู้สึกอยากเล่น
ไม่ได้รู้สึกอยากเล่น
ไม่รู้สึกอยากเล่นเลยครับ
โดนบังคับเล่นป่ะ
ไม่ได้โดนครับ
เปล่าครับ
อืม
ตอนนั้นอยากเล่นเองก็เลยไปเล่น
ตอนที่มันเล่นนี่คือโดนดูถูกครับ
เนาะ
ครับ
ก็เลยอยากเล่น
มีพี่เขาบอกว่าหน้าอย่างมึงสิบปีได้เป็นหรอกเลยครับแล้วก็
อ๋อ
คำว่ามึงนี้ on air ได้ไหมฮะ
อ๋อออนไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัด
<laughs> มันออกมาจากมันออกมาจากใจ
อ่ะเดี๋ยวผมพูดทีหน้าอย่างตุ๊ด
เอาเป็นตุ๊ดเหรอ
เนี่ย หน้าอย่างตุ๊ด
เขามันคือเซ็นเซอร์ให้ไงครับจะได้ไม่
อะไรเงี้ย
อ๋อ
เหนื่อยทีมงาน
อันนี้
อันนี้หนักกว่านะ
เอาละ
เอาเหรอ
หนักกว่านะ
อ่าอ่าก็ประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวสาวๆเข้าใจผิด
ครับก็มาว่าหน้าอย่างเงี้ยสิบปีก็ได้ไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่เด็กเหรอโดนดูถูกตั้งแต่เด็กเหรอ
ประมาณสักสิบสิบสองสิบสาม
สิบนิดๆนะครับ
เหรอเพื่อนๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ เป็นพี่ชายเลยครับ
ญาติพี่ชายแล้วนะครับ
อืมก็เลยทำให้ฮึดเลย
ก็เลย
อืมตอนเด็กๆกันเนาะก็เลยรู้สึก
ยากตรงไหนก็เลยลองไปฝึกฝึก
อืมอืม
พอฝึกไปฝึกมาก็
เริ่มชอบ
ชอบ
มันเหมือนมันมีเสน่ห์คือมันเหงาก็ได้มันสนุกก็ได้มันเพราะก็ได้มันได้หลายอารมณ์เลย
อืม เครื่องดนตรีชิ้นแรกของบาสคือ
ชิงครับ
ผมระนาดอันนี้เรื่องจริงๆครับ
อันนี้จริงครับที่บ้านมีระนาดครับ
คือด้วยความที่พี่สาวผมเนี่ยเขาเล่นดนตรีไทยแล้ว
ครับ
อืม
ตอนเด็กเนี่ยเขาจะเล่นกับพวก
เล่นกับ พระเทพพระอะไรครับเล่น
พระเทพอะไรเงี้ยครับเขาเล่นกับวงเดียวกับพระเทพอะไรเงี้ย
อืม
คือผมเห็นมันยาวมากเลยไม่เอาดีกว่าก็หยิบชิงมาแป้งแป้งนี่คือชิ้นแรกที่จับอันนี้จริงๆครับเหมือนดูเหมือนโจ๊กใช่ไหมอันนี้
อืม
เรื่องจริงจริงจริง
เรื่องจริง
อืม
โอเคครับต่อครับ
น่ะของคุณชีของคุณระนาด
ระนาดผมระนาดครับ
ครับ
แล้วมาเป็นสากลตอนไหน
ตอนนั้นสัก
ก็ตอนที่หลูดูถูกฮะ
ดูถูกอ่ะแล้วมาจับอะไร
ใช่ครับสิบสิบสี่กีตาร์ครับ
กีตาร์
ผมเล่นกีตาร์ครับ
ครับ
กีตาร์เหมือนกัน
กีตาร์อยู่แล้ว
พอเล่นกีตาร์ไปสักครั้งหนึ่งก็
ไม่มีคนตีกลอง
ไป ไม่มีคนตีกลองครับก็เลย
เอ้ยไปตอนไม่มีคนเล่นเบสก่อนบาสเล่นเบสไหม
ก็เล่นเบสพักหนึ่ง
ไปตอนมาเล่นเหมือนกันทำไมก็บอกงี้
ก็เล่นเบสครับ
ก็เล่นเบสอยู่พักหนึ่งครับ
อืม
ต่อมาไม่ไม่มีวงก็ไปตีกลองก็ชวนน้องชายมาเล่นเบส
น้องชาย
ก็ตั้งวง
อืม
แท้ๆครับ
สามสามชิ้นครับ
อืมน้องชายอีกคนหนึ่ง
เห็นวงชาโดเมื่อก่อนมีสามชิ้นก็เลย
อืม
เออเล่นด้วยกันเลยครับ
เล่นเพลงสามชิ้นครับ
อืมอ่ะแล้วตอนเด็กๆฟังเราฟังเพลงแนวไหนอะ
ถ้าตอนที่เริ่มฟังดนตรีก็ฟังเยอะแยะเลยครับ
ตอนเด็ก
แต่ถ้าเกิดอยู่ในรถ
ตอนเด็กแบบเด็กๆเลยใช่ไหมฮะ
เออเด็ก
เด็กๆโอ้โห
คือที่บ้านที่บ้านผมจะเป็นไงครับคุณพ่อเนี่ยจะฟังพวกสุรพล
สุรพล
พวกเพลงลูกกรุงอะไรฮะแต่คุณแม่จะ
อ๋อ อ่าอ่า
จะอินเตอร์นะฮะ
ฟังพวกคาร์เพนเตอร์พวกแอปบ้าพวกอะไรครับ
อ๋อคนละแนวกันเลยอืม
โอ้เยอะแล้วครับผมก็
แล้วก็ตอนเด็กๆที่เราฟังบ่อยๆคืออะไรวะ
ครับเยอะเยอะครับ
ยุ้ยยัดเยอะ
โอ้ย <laughs> ลูกทุ่งเหรอลูกทุ่ง
ถ้าผมไปผมไปโรงเรียนเนี่ยจะเจอตายากจริงๆพระผ้า
คุณแม่ไปส่งที่โรงเรียนเนี่ยฮะ
ครับมันโดน
ทุกวันก็จะรีบกรอกหู
อืม
มันโดนซึมเข้าไปในนี่ครับ
อะไรในวิทยุเหรอ
เทปครับ
เทปครับสมัยก่อน
อืม
มีทุกชุดทุกรุ่น
คือพังก็ต้องซื้อมาเปิดใหม่
ใช่
อ
ทุกทีครับ
ใช่ครับ
กลัวกลัว
ืม
เพราะว่าแม่ผมมีเทปยุ้ยนี่ประมาณ
ครอบครัวร้องไม่ได้
เขาคุณแม่
หลาย
อู้เยอะ
ชอบมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบชอบครับชอบครับ
ตอนนั้นก็คงชอบมากครับ
โอ
ถ้าผมก็
ก็
้
กำลังไปสืบดูว่าคุณแม่เป็นญาติกับเขาหรือเปล่า
<laughs>
กำลังสงสัยอยู่
แล้วแล้วไอดอลตอนเด็กๆของเราคือใคร
ไอดอลผมตอนเด็กๆก็คือพี่เสกครับ
เสกโลโซตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เสกโลโซครับใช่ครับ
เด็กขนาดไหนหมายถึงว่าเด็กแบบตัวเล็กๆใช่ไหม
ก็ ก็เด็กอะหมายถึงว่าเข้าใจแหละเออสิบขวบเลยสิบเออ
ตอนที่เข้าใจแล้วถ้าตอนที่เข้าใจดนตรีใช่ไหมครับชอบพี่เสกกับพี่ป้อมครับ เพราะว่าชอบพี่เสก
แสดงว่าชอบร็อก
แล้วก็ชอบพี่เสกก็ชอบพี่ป้อมพี่โตอะไรเงี้ยครับ
อืมบอลนะบอล
ก็เลยแบบ
เหมือนกันครับเพราะเล่นดนตรีใกล้ๆกันก็คุยกันเลยครับ
อืมอื
ถามกันเองไม่มีความรู้หรอกก็ถามกันเอง
อืมแข่งกันไหมสองคนเวลามันมันมีอะไรในใจที่แบบเฮ้ยทำไมพี่เขาเล่นได้เราเล่นไม่ได้หรือเฮ้ยทำไมน้องอะไรเงี้ย
ไม่แข่งครับ บาสบอลเป็นคนที่เป็นคู่ที่ไม่ค่อยชิงดีชิงเด่นกันนะ
ครับ
อืม
คือพยายามจะพยายามไปเก่งกันคนละอย่างครับ
ใช่ครับที่บ้านจะเป็นอย่างนี้ครับแบบพยายามอย่าอย่าเก่งเหมือนกันอ่ะมันจะได้มีคนเก่ง
อ๋อ อ๋อ
มันจะได้มีคนเก่งอะไรแบบ
หลายๆแบบ เราจะได้รู้แต่ละวิชาต่างกันเลยครับอันนี้เรื่องจริงครับไม่เอา
อ่า อืมอืม พอเริ่มพอเริ่มโตขึ้นมาพอเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเปลี่ยนไหมเปลี่ยนจากตอนอายุสิบขวบพอเริ่มสิบสี่สิบห้าขึ้นมา ตัวเราเองเปลี่ยนเลยไหม
ที่จริงผมว่าผมใช้ชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นถึงปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยครับ
น้อยมากเลย ความความเป็นวัยรุ่นนี่ไม่แทบไม่ได้ใช้
พี่เปิ้ลใช่ไหมว่าบาสบอลไม่เคยเที่ยวห้าง
ไม่เคยเที่ยวห้างเลย
ไม่ไม่เชิงครับหมายถึงว่าไปเดินเล่นบ่อยๆไม่น้อยมากครับตั้งตั้งแต่
จริงๆไม่เชิงแบบว่าเคย ไม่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 มี
อืม
ก่อนก่อนเป็นนักร้องหรือหลังเป็นนักร้องก็ไม่ค่อยได้ได้เดินครับ
ก่อนเป็นนักร้อง
แล้วไปเดินไหนอะ
ไม่ค่อยเดินครับซ้อม
คือผมเมื่อก่อนเนี่ยผมเลิกเรียนเสร็จปุ๊บผมจะไปผมผมเล่นดนตรีกลางคืนนะฮะ
ครับเล่นเล่นเล่นดนตรีกลางคืนตอนอยู่ม
ผมก็ไป sound check
สี่
เอ้า
เล่นแล้ว
มสี่นี่เท่าไหร่สิบห้าสิบ
ประมาณสิบหกประมาณครับ
สิบหกสิบหกครับ
สิบหกอ่าอ่า
ไม่เกินครับ
นะครับเล่นดนตรีตอนมสี่
แล้วไปเล่นที่ไหนอะคะ
เล่น
เรียนแถวแถวบ้าน
ชานเมืองครับมีเล่นที่รังสิตเล่นที่เกษตรนวมินทร์เล่นที่นิรมอยู่
สมัย ใช่สมัยนั้นยังไม่เจริญเลยครับ
อืม
รามอินทราตอนนั้นมันยังไม่
อ๋อแสดงว่าก็เล่นใช้ได้แล้วสิถึงถึงเขาถึงรับเล่นอะ
งูงูปลาปลาครับงูปลาก็พอเล่นได้
หรือเราก็เห็นเอ้ยเด็กสองคนหน้าตาดีเออรับ
เด็กๆเล่นสามคนครับ
เอ้ยเล่นสามคนครับเล่นวงครับ
สามคนน้องชายคนใช่ไหม
น้องชุดครับ
อืมตอนนั้นใช้ชื่อวงเลย
ตอนนั้นใช้ชื่อวงว่าพาราพารานอมอลครับ
โอ้ชื่ออินเตอร์มั้งครับ
Paranormal
คือที่มาของที่มาของของของชื่อก็คือเปิดไปเจอดิกชันนารีแล้วเออคำนี้มันก็ แปลกดีเลยครับมันแปลว่าไม่กับปกติครับก็คือ
อืม อืมไม่ค่อยปกติ
จากนิสัย
มาจากพารานอยอะไรอย่างนั้นนะอืมอืม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นจากนิสัยแล้วก็ไม่ค่อยปกติ
แล้วก็เล่นเพลงไทยอย่างเงี้ยเหรอพี่เสกพี่ป้อมอะไรไปเรื่อย
ใช่ครับเล่นเพลงทุก
ก็เล่นเพลงตลาดตอนนั้นเพลงอะไรฮิต
เพลงที่ที่ดังๆตอนนั้นครับ
ฮิตฮิตอยู่
เราก็เล่นครับ
ครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแบบ
ตอนนั้น
อ่าอย่างเช่นอนันวาพวกนี้สมัยก่อนครับ
ตอนนั้นอันว่าอ๋อ
ครับตึงตึงดึงดึงนี่ครับขอทุกวัน
เออตึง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 อ่า
ประมาณนั้นครับ
อ่าอ่ะนี่คือชีวิตวัยเด็กนะคะเดี๋ยวมาดูวัยรุ่นสิเขาบอกวัยรุ่นไม่เปลี่ยนแต่มันต้องมีบ้างสิเช่นว่า
เล่นในผับ
เริ่มเป็นวัยรุ่นเริ่มมีสาวๆเข้ามาเริ่มเที่ยวเริ่มอะไรไม่ไม่มีเลยเหรอ
อืมด้วยความที่เล่นดนตรีกลางคืนนะครับ
ดนตรีครับมันเลิกเรียนเสร็จก็ประมาณสี่โมงเรียนสาย
แล้วมัน
ไม่มีคนมานั่งแบบโอ้โห
วิทย์นะฮะ จริงๆไม่มีแม้ก็ก็พอมีครับแต่ว่าจริงๆไม่ได้ตรงนั้นครับคือมันเหมือนตอนนั้นเรามีเป้าหมายครับ
พอมีครับมีครับ ตอนนั้นผม คือตอนตอนเรียนหนังสืออยู่ก็บอกแม่ว่า อยากจะเก่งอะนะก็คือแบบว่าขอ
ขอขอออกได้ไหม
ขอลาออก
ฮะ
ขอลาออกขอลาออกจากโรงเรียนมัธยมอะครับ
จริงๆครับนี่เรื่องจริงครับ
ขอลาออกจากโรงเรียนอ๋ออันนี้
ขอไปเรียนกศขอไปเรียนกศนปีหนึ่ง
แล้วคุณแม่ก็ให้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าโรงเรียนกศนเนี่ยมันมีเวลาว่างหกวันน้ำเรียนวันเดียว
จะได้ฝึกดนตรี
อ๋อ
ก็เราหกวันนี้ไปฝึกดนตรี
ได้
โอ
ครับก็ฝึกทุกวัน
้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นประมาณสัก
มจบมหกเหรออ๋อ
สิบสิบห้าครับยังครับ
นะครับ
สิบห้าครับตอนนี้สิบห้าครับ
สิบสี่เข้าสิบห้าครับ
สิบห้าครับ
เหรอ
เป็นช่วงที่เริ่มเล่นดนตรีครับแล้วก็รู้สึกว่าอยากเอาชนะมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยก็เลย
ขอแม่ครับ
ฝึกอยู่ปีนึงแล้วก็เริ่มแต่งเพลงเริ่มอะไรแล้วกลับไปเรียนใหม่
แล้วกลับไปเรียนมสี่อะไรครับ
อ๋ออ่าชีวิตน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อว่าพอถึง
ประมาณนั้นครับ
ครับ
วัยรุ่นจริงๆแล้วก็เป็นช่วงที่กำลังออกอัลบั้มด้วย
ครับ
เป็นยังไงบ้างพรุ่งนี้เจอกันขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ